คลิปนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านพักตากอากาศใกล้ทอสกาน่านะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลหมูสีนะคะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ เนื้อที่สามร้อยตารางวานะคะ ราคาขายอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ แปลงนี้ เนื้อที่ได้เยอะด้วยนะคะ ด้านหน้าของเราเป็นถนนหลวงชนบทนะคะ เข้ามาเพียงห้าสิบเมตรเท่านั้นเองค่ะ ด้านขวามือของเรานะคะ มาจากถนนมิตรภาพนะคะยี่สิบห้ากิโลเมตร ด้านซ้ายมือเราไปทอสกาน่า เจ็ดกิโลเมตรนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเขาใหญ่นะคะ ใกล้หอเอ็น หอเอ็นพิซซ่านะคะ เขาใหญ่หกกิโลเมตร ใกล้กังหันลมนะคะ ห้ากิโลเมตร ห่างจากออกซิเจนวัลเล่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ พื้นที่สามร้อยตารางวานะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูนะคะ ว่าเราใกล้ถนนที่รถ สัญจรไปมาอยู่นี่นะคะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ของเราแล้วค่ะ หมุดนี้เลยนะคะ แปลงที่เป็นสวนนะคะ จะหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ก็แต่ว่าพื้นที่ติดกันนะคะ เป็นเป็นตัว L นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่คือพื้นที่สวนนะคะ ด้านหน้าของเราก็สองร้อยตารางวา ก็ เป็นเป็นส่วนของบ้านนะคะ สวนนี่จะปลูกไม้นานาพันธุ์ไว้หลายชนิดเลยนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ จากหมุดนี้นะคะ ก็หักเป็นตัว L มาถึงตรง ต้นหูกระจงนี่นะคะ ต้นสุดท้ายนี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูหลักนะคะ หลักหมุดเราชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ตามแนว โคมไฟนี่เลยนะ แปลงนี้มีสองโฉนดนะคะ โฉนดที่มีบ้านก็คือสองร้อยตารางวา สองร้อยตารางวาก็ ไปชนรั้วนู่นเลยนะคะ รวมทั้งบ้านด้วย สวนก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อยตารางวานะคะ บ้านปลูกมาแล้วประมาณเจ็ดปีนะคะ ขอแบบจากอบต.ถูกต้องนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ยกพื้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมในตัวในส่วนของสวนที่หนึ่งงานนะคะ ลักษณะก็จะเป็นตัว L นะคะ นี่นะคะ ภายในสวนร่มรื่นมากค่ะ มีทั้งผลไม้แล้วก็ไม้มงคลนะคะ ต้นใหญ่นี้เป็นต้นจำปีนะคะ เพื่อนบ้านก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะส่วนนี้ ต้นใหญ่หน้าบ้านเราก็จะเป็นต้นลำไยนะคะ ต้นลำไยต้นมะม่วงนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นสะเดานะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณในบ้านนะคะ บริเวณด้านนอกนะคะ เป็นระเบียงชมวิวนะคะ วันนี้เราไม่ได้กวาดใบไม้นะคะ อาจจะอาจจะดูรกหน่อยนะคะ เจ้าของไม่ได้อยู่ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ สวนของเราก็จะเป็นทั้งซ้ายและขวานะคะ มีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ บริเวณในบ้านนะคะ สองห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำ เอ้ย สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องโถงนะคะ นี่คือห้องโถงนะคะ เพดานสูงประมาณ สองเมตรห้าสิบนะคะ ส่วนมาโซนด้านกลาง เอ่อ โซนกลางนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอน นี่ก็ห้องทางด้านขวามือนะคะ ห้องขวามือ ออกมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำสองห้องนะคะ นี่นะคะห้องน้ำ แล้วก็จะมีประตูออกมาบริเวณด้านหลังนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ เยอะมากเลยนะคะ แปลงนี้ รั้วก็จะเป็นรั้วลวดหนามนะคะ สลับกับต้นไม้ มี ย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ สามร้อย ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดง ราคาขายเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ ถือว่าราคา ถูกมากนะคะ ในทำเลเขาใหญ่โซนนี้นะคะ สนใจติดต่อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม ช่องของเรานะคะ ยังมีที่ดิน ในเขาใหญ่ในปากช่องอีกหลายแปลงนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ